สวัสดีค่ะทุกคนพบกันใน Channel Digital2home นะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะได้เห็นกันแล้วว่าทาง Sony เนี่ยเขาได้เปิดตัวกล้องตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ต่อยอดมาจากกล้อง Sony ZV-1 กล้องสาย Vlog ตัวฮิตที่ถูกใจเหล่า video creator มากๆเลย พัฒนามาเป็นกล้อง Sony ZV-E10 นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เพิ่มความสามารถต่างๆ มาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงที่ 4K 24 frame per sec แบบไม่ crop อีกด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายคนที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ต้องกำลังสนใจแล้วก็อยากได้กล้อง Sony ZV-E10 อย่างแน่นอนเลยค่ะ แต่ถ้ามีความลังเลใจอะไรบางอย่างนะคะ ระหว่างกล้อง Sony ZV-E10 กับกล้อง Canon M50 Mark II แล้วก็นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าข้อได้เปรียบเสียเปรียบของกล้อง Canon EOS M50 และกล้อง Sony ZV-E10 ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ถ้าอยากรู้กันแล้วก็ไปดูกันได้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของ body ภายนอกของกล้องทั้ง 2 ตัวกันก่อนเลยนะคะ ทั้งกล้อง Sony ZV-E10 และกล้อง Canon M50 Mark II เนี่ยเป็นกล้องที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกและน้ำหนักเบาค่ะ โดยกล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ 343 กรัมเท่านั้น และในขณะเดียวกันกล้อง Canon M50 Mark II ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 387 กรัมค่ะ เรียกได้ว่าต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เพียงแค่ 40 กว่ากรัมเท่านั้นเอง ในเรื่องของ grip นะคะ เจ้าตัวกล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาก็มี grip ที่นูนสูงจับได้ถนัดมือกำลังดีเลยค่ะ แต่ว่าวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกค่ะ ไม่ใช่ยางนั่นเองเนาะ แต่ว่าพลาสติกของเขาเนี่ยก็จะมีลวดลาย texture ที่เป็นแบบจุดๆ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะทำมาเพื่อกันลื่นแล้วก็ทำให้จับถนัดมือมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ว่ากล้อง Canon M50 Mark II นะคะ เขาก็มี grip ที่นูนสูงพอดีกับมือ ลงล็อกนิ้วได้อย่างพอดีนะคะ แล้วก็เป็นวัสดุที่ทำจากยางนั่นเองค่ะ ในส่วนของช่องมองภาพนะคะ กล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาก็ได้ตัดช่องมองภาพหรือว่าช่อง EVF ออกนั่นเองค่ะ แต่กล้อง Canon M50 Mark II เนี่ยเขาก็ยังมีช่องมองภาพหรือช่อง EVF อยู่นั่นเองค่ะ และในส่วนของ Flash Built-in นะคะ Sony ZV-E10 เขาก็ได้ตัดออกไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่ากล้อง Canon M50 Mark II เนี่ยเขาก็ยังมี Flash Built-in อยู่นะ ในส่วนของ shoe นะคะ กล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาก็มี Multi Interface Shoe ที่สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ของทาง Sony ค่ะ แต่ว่ากล้อง Canon เองนะคะ เขาก็มี Hot Shoe ที่มีขนาดมาตรฐานค่ะ สามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้อย่างครอบคลุมนั่นเอง ในเรื่องของจอ flip นะคะ กล้องทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็สามารถ flip มาด้านข้างที่ 270 องศาได้คล้ายกันเลยค่ะ ในเรื่องของพอร์ตนะคะ ก็ต้องแอบเทใจให้ Sony หน่อยเพราะว่าเขาให้มาอย่างครบครันค่ะ มีทั้ง USB-C Micro HDMI รูไมค์แล้วก็รูหูฟังขนาด 3.5 ค่ะ ในขณะที่กล้อง Canon M50 Mark II นะคะ เขามีพอร์ตก็คือ USB-B Micro HDMI แล้วก็รูไมค์ค่ะ ยังไม่มีรูหูฟังนั่นเอง ทั้งกล้อง Sony ZV-E10 และกล้อง Canon M50 Mark II นะคะ ก็ได้ผลิตสี product มา 2 สีเหมือนกันค่ะ ก็คือสีขาวสไตล์มินิมอลกับสีดำสไตล์เท่ๆนั่นเองค่ะ เรามาเจาะในเรื่องของสเปคกันต่อเลยนะคะ กล้อง Sony ZV-E10 กับกล้อง Canon M50 Mark II เนี่ยเขามีขนาดเซ็นเซอร์ที่เท่ากันค่ะ คือเซ็นเซอร์ขนาด APS-C ความละเอียดภาพที่ 24 ล้านพิกเซลค่ะ และในส่วนของความละเอียดวิดีโอนะคะ กล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรม per sec แบบ crop ค่ะ แต่ถ้าอยากถ่ายแบบไม่ crop เนี่ยก็ได้เช่นกันที่ 4K 24 เฟรม per sec นั่นเองค่ะ และสามารถถ่าย Full HD ได้ที่ 1080p 120 เฟรม per sec เลย สามารถเอาไปทำ slow motion ได้อย่างนุ่มนวลค่ะ แต่ในส่วนของกล้อง Canon M50 Mark II นะคะ เขาสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดที่ 4K 24 เฟรม per sec แบบ crop นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบ Full HD ได้ที่ 1080p 60 เฟรม per sec ค่ะ ในส่วนของ ISO นะคะ กล้อง Sony ZV-E10 ก็สามารถดัน ISO ได้ที่ 100 ไปจนถึง 32,000 ค่ะ แล้วก็ขยายได้ที่ 51,200 นั่นเองค่ะ และกล้อง Canon M50 Mark II นะคะ เขาสามารถดัน ISO ได้ที่ 100 ถึง 25,600 และขยายได้ที่ 51,200 เท่ากับ Sony ค่ะ ในส่วนของการโฟกัสนะคะ ก็ต้องบอกว่ากล้องทั้ง 2 ตัวเนี้ก็ทำการโฟกัสได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ กล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาก็มากับ Real Time Tracking Face Eye AF รวมถึง Animal AF สำหรับภาพนิ่งด้วยค่ะ และกล้อง Canon M50 เนี่ยเขาก็ทำการโฟกัสได้ดีเยี่ยมเหมือนกันนะคะ มีความแม่นยำแล้วก็รวดเร็วค่ะ เขามากับ Eye AF นะคะ ซึ่งสามารถตรวจจับโฟกัสดวงตานะคะ แล้วก็ tracking ตามดวงตาได้อย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็ว ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของการสั่นนะคะ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเขาใส่มาเป็นแบบกันสั่นดิจิตอลนั่นเองค่ะ ซึ่งของ Sony ZV-E10 เนี่ยเขาสามารถปรับระดับกันสั่นได้ที่ Standard แล้วก็ Active ค่ะ กล้อง Canon M50 Mark II นะคะ เขาก็สามารถปรับระดับกันสั่นได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าเปิดกันสั่นแล้วเนี่ยกล้องทั้ง 2 ตัวเขาจะมีการ crop ภาพเข้าไปนะ และเรื่องของโปรไฟล์สีค่ะ ทาง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาก็ได้ใส่ไฟล์ S-Log มาให้ด้วยก็เป็น S-Log 2 S-Log 3 แล้วก็ HLG นะคะ แต่ว่ากล้อง Canon M50 Mark II เนี่ยยังไม่ได้มีโปรไฟล์สีให้เลือกใช้นั่นเองค่ะ มาในส่วนของลูกเล่นต่างๆกันบ้างนะคะ กล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาก็ได้ใส่ฟีเจอร์เด่นๆจากกล้อง Sony ZV-1 เข้ามาค่ะ ก็คือ Product Showcase นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สะดวกมากๆสำหรับการแบบขายของออนไลน์ที่มันต้องมีการชู Product ขึ้นมาโชว์ให้แบบผู้ชมได้ดูเนาะ ตรงนี้ก็จะสามารถไปโฟกัสที่ Product ได้อย่างทันทีและรวดเร็วมากๆค่ะ แต่ว่ากล้อง Canon M50 Mark II นะคะยังไม่ได้มีในจุดๆนี้ค่ะ เวลาที่แบบชู Product ขึ้นมาตรงนี้ก็ต้องรอให้มันโฟกัสแบบใช้เวลานิดนึงก่อนเนาะและในเรื่องของการเบลอหลังค่ะ กล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาก็ได้ใส่ Bokeh Switch เข้ามานะคะ ซึ่งก็จะสามารถทำหลังเบลอหรือว่าทำหลังชัดได้เพียงแค่กดปุ่มปุ่มเดียวค่ะสำหรับกล้อง Canon นะคะเขาก็มีการเบลอหลังได้เหมือนกัน แต่ว่าก็จะทำได้ในส่วนของภาพนิ่งนะคะ ในโหมดของ SCN นั่นเองนะ มากันถึงเรื่องของความ Beauty กันบ้างดีกว่า กล้องทั้ง 2 ตัวเนี้เขาก็มีโหมด Beauty Soft Skin ใส่มาให้ด้วย อย่างกล้อง Sony ZV-E10 นะคะ เขาก็จะมี Soft Skin Effect ให้เราเนี่ยสามารถเลือกปรับระดับความเนียนของใบหน้าได้เลย ตรงนี้เนี่ยน่าจะถูกใจพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่อยากให้แบบหน้าดีผิวพรรณเป๊ะปังแบบไลฟ์สดให้ลูกค้าดูอะไรอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แล้วในส่วนของ Canon นะคะ เขาก็สามารถทำ Beauty ทำผิวเนียนอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน แต่ก็จะเป็นในส่วนของภาพนิ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในโหมดของ SCN เหมือนกันค่ะ และกล้องทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ก็ยังสามารถถ่ายแนวตั้งได้อีกด้วยค่ะ ก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่ต้องทำคอนเทนต์แนวตั้ง ลงแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า Facebook นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันสะดวกมากๆค่ะ สามารถถ่ายแนวตั้งได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องไป flip ต่อในโปรแกรมใด ๆ ให้ยุ่งยากค่ะ เรามาดูในส่วนของจอทัชสกรีนกันบ้างค่ะ ต้องบอกว่ากล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาก็สามารถทัชสกรีนได้นะคะ แต่ก็ยังทำได้ไม่เต็มรูปแบบค่ะ ในส่วนของเมนูอะไรอย่างเงี้ยยังไม่สามารถทัชสกรีนได้อย่างครอบคลุมเนาะ แต่ถ้าเป็นกล้อง Canon M50 Mark II แล้วเราก็สามารถทัชสกรีนได้อย่าง Freedom เลยค่ะ Everything Jingle Bell ก็คือสามารถทัชได้หมดเลย และเรื่องของการชาร์จไปใช้ไปนะคะ กล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาสามารถชาร์จไปใช้ไปได้ แต่ว่ากล้อง Canon M50 Mark II เนี่ยยังทำไม่ได้นั่นเองค่ะ และเสียงจากไมค์ built-in ในตัวกล้องนะคะ ทาง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาก็ได้ built-in แคปซูลไมค์3ทิศทางค่ะ ให้เสียงที่คมชัดแจ่มแจ๋วใช้ได้เลย และในส่วนของ Canon นะคะ ก็เป็นไมค์ built-in แบบสเตอริโอนะคะ รับเสียงได้เป็นอย่างดีเช่นกันค่ะ เรามาดูเลนส์ที่ติดมากับกล้องทั้ง 2 ตัวนี้กันด้วยเลยค่ะสำหรับกล้องทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ เขาเป็นเซนเซอร์ APS-C เหมือนกัน ฉะนั้นจะต้องมีการคูณเข้าไปเพื่อให้ได้ระยะจริงนะคะ โดยกล้องของ Sony ZV-E10 เนี่ยเขามากับระยะที่ 16-50 มิลลิเมตรค่ะ ให้คูณ 1.5 เข้าไปนะคะ ก็จะได้ระยะจริงที่ 24-75 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ และกล้อง Canon M50 Mark II นะคะ เขาก็มากับเลนส์ระยะ 15-45 ค่ะสำหรับ Canon นะคะ ให้คูณที่ 1.6 ค่ะ ก็จะได้ 24-72 ค่ะ ซึ่งระยะกว้างสุดของเขาเนี่ยเท่ากันเลย แต่ว่าระยะซูมสุดของเขาเนี่ยก็จะต่างกันนิดเดียวค่ะ และในส่วนของค่า f ของเลนส์นะคะ กล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขามากับค่า f ที่ 3.5 ถึง 5.6 ค่ะ และกล้อง Canon M50 นะคะ ก็มากับ 3.5 ถึง 6.3 นั่นเอง ซึ่งค่า f นะคะก็จะไหลไปตามระยะซูมนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้วในระยะซูมสุดนะคะ Sony ZV-E10 เนี่ยเขาก็จะรับแสงได้มากกว่า Canon M50 Mark II นั่นเองค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะคะ ก็อาจจะแทบแบบต่างกันนิดเดียวอะ่ะ จนแทบอาจจะไม่ต่างเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าสำหรับใครที่ค่อนข้างจริงจังในทุกๆ stop นะคะ ก็อาจจะติดอยู่ตรงนี้นิดนึง นิดหน่อย นิดเดียวเอง สำหรับชุดเลนส์นะคะ กล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาก็จะใช้เลนส์ในลายของ E-mount นั่นเองค่ะ ซึ่ง scope ราคาของเลนส์ E-mount เนี่ยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 9,000 ไปปลายๆนั่นเองนะคะ อ้างอิงจากราคา Official ในเว็บไซต์ของทาง Sony นะ และส่วน Canon เนี่ยเขาก็จะใช้เลนส์ในลายของ EOS M ค่ะ ซึ่งราคาเริ่มต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ต้นๆนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ Official ของทาง Canon เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้นะคะ ก็ลองไปติดตามโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Digital2home ค่ะ เรามาดูกันในแง่ของภาพนิ่งกันบ้างดีกว่านะคะ อย่างที่เราบอกไปในตอนต้นว่า Sony ZV-E10 อ่ะเขาตัดช่องมองภาพช่อง EVF ออกนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะส่งผลนิดนึงสำหรับการถ่ายภาพนิ่งนั่นเอง แต่กล้อง Canon เนี่ยเขาก็มีช่อง EVF ให้เราสามารถมองผ่านและถ่ายได้ค่ะ ซึ่งการถ่ายภาพนิ่งโดยการมองผ่านช่อง EVF นะคะ ตรงนี้มันจะทำให้เราได้แสงที่ตรงและแม่นยำมากกว่าการมองจอนั่นเองค่ะ ซึ่งบางทีแล้วการมองจอด้วยแสงด้วยแบบแสงพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมันเข้ามามันก็อาจจะหลอกตาเราได้เหมือนกันบางทีแบบกดถ่ายไปแล้วในแสงที่เราคิดว่าเอ้ยเรามองแล้วมันพอดีแต่พอกดถ่ายออกมาเนี่ยแสงมันไม่ได้เป็นไปตามที่เรามองในครั้งแรก ซึ่งปัญหานี้ก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นแล้วการมีช่อง EVF อ่ะมันช่วยทำให้เราสามารถถ่ายได้แบบแสงสีอะไรอย่างนี้แม่นยำมากกว่านั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ย Canon เขาก็จะได้เปรียบ Sony ไปค่ะ และในส่วนของการถ่ายภาพต่อเนื่องนะคะ Sony ZV-E10 เนี่ยเขาสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ที่ 11 ภาพเลยค่ะ และส่วน Canon เนี่ยก็สามารถถ่ายได้ประมาณ 7.5 ภาพค่ะ แต่ว่าเท่าที่เคย test เนี่ยแอบได้มากกว่านี้นะ และในส่วนของแฟลชนะคะ อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเหมือนกันค่ะว่าทาง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาได้ตัดแฟลช built-in ออก แต่ Canon เนี่ยเขาก็ยังมีแฟลช built-in บนหัวกล้องอยู่ ซึ่งในเรื่องของแฟลชเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของแบบแต่ละคนจะคิดเนาะ บางคนเนี่ยก็มองว่ามันไม่จำเป็น มันไม่ต้องมีก็ได้ แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยด้วย โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้แฟลชแยกกันซะมากกว่า ซึ่งแฟลชแยกอ่ะมันจะทำให้เราได้แสงที่มันโอเคกว่า มีมิติกว่าการที่แบบเล็งหน้าแบบตรงๆนั่นเองนะคะ แต่สำหรับแบบบางคนเนี่ยเขาก็มองว่าการมีแฟลช built-in บนหัวกล้องเนี่ยมันอุ่นใจมากกว่านั่นเอง ตรงนี้เนี่ยก็ลองไปพิจารณาดูค่ะ เรามาดูกันในแง่ของวิดีโอกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่ากล้อง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาสามารถที่จะให้ความละเอียดภาพได้มากกว่ากล้อง Canon M50 MarkII นั่นเองค่ะ โดยกล้อง Sony ZV-E10 จะสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรม per sec แบบ crop และก็ 4K 24 เฟรม per sec แบบไม่ crop อีกด้วย สามารถถ่าย Full HD ได้สูงสุดที่ 1080p 120 เฟรม per sec ค่ะ ตรงนี้ทำให้เราเอาไปทำ slow motion ได้อย่างนุ่มนวลและสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ กล้อง Canon M50 MarkII สามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดที่ 4K 24 เฟรม per sec นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นแบบ crop ด้วย และสามารถถ่าย Full HD ได้สูงสุดที่ 1080p 60 เฟรม per sec นั่นเองค่ะ ซึ่งเท่าที่เห็นนะคะ หลายคนเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็น Full HD มากกว่าเนาะซึ่งมันก็เป็นขนาดภาพที่กำลังเป็นมาตรฐานค่ะ ในส่วนของการโฟกัสและการ tracking ใบหน้านะคะ เราก็มองว่าทั้ง 2 ตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆค่ะ หายห่วงในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนค่ะ และในส่วนของโปรไฟล์สีที่เราก็ได้บอกไปก่อนหน้านะคะว่าทาง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาได้ใส่ S-Log 2 S-Log 3 และ SLG มาให้ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยให้ภาพของวิดีโอสีมันซีดลง และเราสามารถเอาไปแต่งสีแต่งโทน grading สีต่อในโปรแกรมได้อย่างง่ายดายและสะดวกค่ะ แต่ว่าทาง Canon M50 Mark II เนี่ยยังไม่ได้ใส่โปรไฟล์สีแบบนี้มาให้นั่นเองนะคะ แล้วมันสำคัญยังไงสำหรับการใช้ไฟล์ Log ก็ให้ลองคิดภาพตามนะคะว่าแบบมันก็เหมือนใบหน้าของเราอะที่ถ้าเกิดว่ามันแต่งสีมาอย่างแบบจัดสดใสอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ยิ่งเราเติมสีเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งเละเทะนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเรามาด้วยหน้าสดหน้าจืดๆแบบไม่มีสีสันอะไรบนใบหน้า เราก็สามารถมาแต่งต่อได้อย่างสวยงามและพอดีพอเหมาะได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและในส่วนของความยาววิดีโอนะคะ ก็ต้องบอกว่าทาง Sony เนี่ยเขาก็ทำได้ดีกว่าในเรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบ non stop ไม่จำกัดเวลาค่ะ แต่ว่าของ Canon M50 Mark II เนี่ยเขายังจำกัดเวลาอยู่ที่ 30 นาทีนั่นเองค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ในงานของวิดีโอที่เรารู้สึกว่าทาง Sony ZV-E10 เขาค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่า เพราะว่ามีลูกเล่นอย่างเช่นการทำ soft skin การทำ bokeh switch แล้วก็การทำ product showcase ซึ่งมันใช้ได้สะดวกแล้วก็ใช้ได้จริง แต่ว่าทาง Canon M50 Mark II เนี่ย ยังไม่ได้มีการใส่ลูกเล่นแนวๆนี้มาให้ในทางการถ่ายวิดีโอนั่นเองเนาะ เรามาดูกันในแง่ของการ live stream กันบ้างดีกว่าค่ะ ทั้ง Sony ZV-E10 และ Canon M50 Mark II นะคะ สามารถ live stream ได้ง่ายๆ ผ่านสาย USB ได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องต่อ Capture Card ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความซับซ้อนยุ่งยากหรือความง่ายดายเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีนิดนึงค่ะ ตรงที่ Sony ZV-E10 นะคะ เขาเนี่ยสามารถต่อสาย USB และ live stream ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ทันทีเลยนะคะ แต่ว่าทาง Canon เนี่ยเราจะต้องไปแบบลงทะเบียนติดตั้งใน EOS Webcam Utility ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถทำได้ ซึ่งตรงนี้มันก็จะแบบมีความแบบ ต้องเข้าไปอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีความยุ่งกว่านิดนึงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าอยากจะ live stream ผ่าน Capture Card เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ โดยถ้าเกิดว่าใช้ผ่าน Capture Card เนี่ยเราจะได้ภาพที่ Quality สูงกว่าเดิมด้วยนะคะ แต่สำหรับ Sony ZV-E10 แล้วนะคะ ถ้าไลฟ์ผ่าน Capture Card เนี่ยจะสามารถบันทึกวิดีโอที่ไลฟ์ได้ค่ะ แต่ว่า Canon M50 Mark II เนี่ยไลฟ์ผ่าน Capture Card ยังไม่สามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้นะคะ และระยะเวลาในการไลฟ์นะคะเหมือนกันกับแบบวิดีโอเลยค่ะ ก็คือทาง Sony ZV-E10 เนี่ยเขาสามารถไลฟ์ได้แบบ non stop ไลฟ์ได้แบบไม่จำกัดเวลาจนกว่าแบตจนกว่าอะไรจะหมดไปเลยค่ะ แต่ว่าเขาสามารถชาร์จไปใช้ไปได้ไงตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยยืดเวลาในการไลฟ์ได้นานเท่าที่ต้องการเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน Canon M50 Mark II นะคะเขาก็จำกัดเวลาไลฟ์ที่ 30 นาทีเหมือนกันค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอครบ 30 นาทีแล้วเขาก็จะตัดไปเลยจบการไลฟ์เลย ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องต่อแบตกระสือ ซึ่งตัว Canon M50 MarkII เองเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะชาร์จไปใช้ไปได้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือข้อมูลที่เราเอามาพูดเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะก็ลองไปพิจารณาดูค่ะ แต่ก็เรียกได้ว่ากล้องทั้ง2ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบที่แบบแตกต่างกันไป เรียกได้ว่าชกกันหมัดต่อหมัดเลยนะคะ แต่ก็มีอีกข้อนึงค่ะที่อาจจะทำลายล้างทฤษฎีสเปคอะไรต่างๆทุกอย่างลงไปให้แบบสูญสลายหมดได้ นั่นก็คือเรื่องของโทนภาพหรือ skin tone นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมล้วนๆเลยนะ บางคนที่อาจจะเป็นแบบสายหวานชอบภาพแนวใสๆเคลียร์ๆผิวดีฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างนี้นะ ก็อาจจะไปในแนวทางของ Canon มากกว่า แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบภาพแนวแบบเรียวๆ สีสันคมชัดสมจริงอะไรอย่างนี้นะ ก็อาจจะไปในแนวทางของ Sony ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นเรื่องของรสนิยมล้วนๆ เราเนี่ยก็ไม่สามารถไปตัดสินได้นะคะว่าคุณต้องเลือกกล้องตัวนี้นะ คุณต้องเลือกกล้องแบรนด์นี้นะถึงจะดี ก็อย่างที่บอกค่ะมันเป็นเรื่องของรสนิยมเนาะ ตรงนี้นะคะก็ลองใช้ใจในการตัดสินเลือกดูตามความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคลได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจกล้อง Sony ZV-E10 หรือกำลังลังเลใจระหว่างกล้อง Sony ZV-E10 กับกล้อง Canon M50 MarkII เนาะซึ่งกล้องทั้ง2ตัวนี้ก็เป็นกล้องในระดับ Entry เหมือนกัน มีราคาที่ห่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ โดยกล้อง Sony ZV-E10 ราคาเปิดตัวของเขาจะอยู่ที่ 23,990 บาทค่ะ และกล้อง Canon M50 MarkII ราคาก็จะอยู่ที่ 25,990 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าติดตามโปรโมชั่นในเพจ Facebook Digital2home ดีๆเนี่ยอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ และสำหรับใครที่กำลังสนใจกำลังอยากซื้อหรืออยากเช็คราคานะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.digital2home.com ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่ออัปเดตเรื่องราวของกล้องและอุปกรณ์ รวมถึงสาระน่ารู้ที่เราจะเอามาฝากกันด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย